สวัสดีทุกคน มื้อนี้นางน้อยสิพาทุกคนไปเลาะตลาดหลัก14ตลาดแบบตลาดขายแบบของป่าอิหยังเนาะเพราะว่าเฮามื้อนี้นางน้อยอยากคิดอยากกินอันแกงเห็ดปวกเนาะไปกับเอื้อยเฮาเนาะกุ้กไก่ เราจะแม่นแบบคือว่าขี้อายโพด <laughs> ขี้อายโพดแต่ว่าเรื่องด่านี่สุดยอดเนาะลานางน้อยเก่งหลาย <laughs> ไปเนาะทุกคนเนาะสิพาไปเบิ่งเดี๋ยวเฮากำลังสิออกจากเรือนไปตอนนี้ประมาณ 4:30เนาะก็ยังแดดอยู่ แดดแห้งเลยเนาะเจ้า เฮาออกไปตลาดก่อนแล้วใกล้สิฮอดเฮาสิให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าตอนนี้ ยังแดดแห้งอยู่ทุกคนเดี๋ยวเอาหมวกกันน็อกก่อนเนาะทุกคน ไปกันเลย
เอา
ฮอดแล้วทุกคนไปกันเลย ฝากรถก่อนเนาะ ใส่ผ้าอัดปากเนาะเพราะว่าย้านโควิดกันดีกว่าแกะ
ยังนี่ สมัยยังหน่อยกินเนาะ
ฮะ
สมัยยังหน่อย
จะสิถือกล่องอิหยังที่
ปลานิลโล18เด้อปลาดุกโล15เด้อ
เมืองได้มีเห็ดดำ
คือบ่เอาปลานิลอยู่เมื่อกี้นี่ตัว18
นี่มาเบิ่งอันนี้นี่ ป่า
ปลาตองบ่
แม่นนี่เพิ่นปลาตอง
เอาไปเฮ็ดลูกชิ้น
น้อยพอเรามาเฮ็ดลาบอันนี้
ส่วนหลายสิมีแต่ปลาเนาะแล้วก็หอย
แม่น ป่าแล้วไปเบิ่ง
ปลาว่าได้น้องเอ้ย โคตรปลาหน้าปลาโคตรปลาตองบ่ หอมบ่ กุ้งพะนะตัว5,000
เอาบ่ล่ะ
เอาไปขัวใส่ไข่เจ๊
แม่นบ่
เอาตัวได้ล่ะ
กินบ่ได้
กินได้กุ้งน้อย
ถ้วยเท่าใด
5,000นะ เอาจะสวยนะ
มีใบหน่อยบ่เอาถ้วยเดียวก็พอแหละ
ไปไว้ขัวใส่ไข่เจ๊
จ้า
ได้กุ้งไปขัวใส่ไข่ หาลำหอยได้หลาย
ผำ แม่นบ่ผำ
ทำแม่นๆตอนเฮากินตอนนั้นเด้ ตัวนี้เขาล้างดีแล้วได้นี่ คือบ่มีเนาะ สิมีอยู่บ่นี่ ทำหลายหลาย หวาย
คือหน่อไม้นี่เนาะ
คล้ายๆหน่อไม้แต่มันสิขมๆยามเฮาแกง มี ไกลๆ พี่น้อยมาห่างพี่
คือสิมี
บ่จักคือกัน นึกว่ามันสิเบิดมันเบิดยามแล้วบ่
เฮามาหาเห็ดปวกที่แบบว่ามันเป็นยาม
<laughs> แบบมันยามสิเบิดหั้นนะ
สิมีแต่แบบหน่อไม้อีสานหลาย
แม่นๆๆส่วนหลายมีแต่หน่อไม้ อิหยังนี่กระปู
จะได้ขายจังบ่
5,000 นาง5,000เอาบ่ ยังจานเดียวแหละของข่อยฮะ
ฮะ
<laughs>
บ่ได้ขายสังนี่มาตกมาแน่
แมงอันนั้นอิหยัง
จิ้งหรีดจักจั่นอิหยังเนาะแล้วก็โตคนนี้มีแต่กระแตนหลายเนาะ
จิ้งหรีด ตั๊กแตน ตอนไปแลตอนไปแก่ตอนนั้นจนเหือแตกเหือแตน เอาบ่นี่
พันหนึ่งค่ะ
สิบ่ มันจี
หวานดีนะ
บ่ได้โลเท่าใด
เหรอ7,000
บักหนอนนางน้อยสิเอาไปโดดหุ่นกินโดดหุ่นเนาะ
โล7,000บ่
เอาโลหนึ่งก็ได้ กินให้มันอันนี้ไปข้างหนึ่งโดะ
แซ่บดีได้เนี่ย เอาโลนึงวะ บ่3โล20เลย
โลหนึ่งอะแหละ
กินคนเดียวบ่
ตัวปูมันยังเป็นหยอดดูว่า
เออ
ที่ช่วยนั่งเลยที่3กล่อง 10,000
เกลือเด้อโล5,000เด้อ
ใบใหญ่แท้
สุกอยู่วะฮะ
อันไหนก็
ก็ดิบๆเหิมๆ
มันก็สู้แหละแต่ ตัวดูผู้เดียว
สุกเพิ่มบ่
นี่
เอามันนี่ข่อยแน่
นี่เป็นอาหารบ่
อ้ายฮ้อน
ตำได้ไหม
มันสุกแล้วบ่วะ
เจ้าสู้แล้ว
สุกแล้วจี เอิ้นจีก็ได้เอิ้นปิ้งก็ได้
บ่สุก บ่สุก
เออเขายังว่าแล้วบ่สุก
บ่สุกบ่ แบบนี้สุกบ่
เจ้าแม่แหละมันอ่อนๆอ่ะมันสุกไข่มัน
เลือกเอาตัวสีอันนั้นสีเหลืองๆหั้นเด้อมันจั่งแซ่บ
แข็ง โดยมีแต่สีเหลืองเบิดเอาเท่าไหร่ 5,000
เอา 5,000
อันละพันบ่ล่ะวะ
ตื่มให้แหน่เด้อ
เอาเหลืออันละ
<laughs> ยามนี้มีเห็ดปวกอยู่บ่มันเบิดแล้วแม่นบ่
มันมีก็มีแต่พ่อกระเทยมันมีบ่หลายดอก
เนาะ
น่า
<laughs>
สิได้กินอยู่บ่
จะรวมถึงอยู่7กับ5เป็น12 90 88เนาะ
แม่น เดี๋ยวนี้บ่เห็นอิหยังของป่าเนาะ
แม่นๆ
นี่
ช่วงนี้มีแต่ป่าหลาย ได้ดังเอาบ่
บ่
สิ่งที่นางน้อยสั่งที่สุด
กิน นี่บักแตงเอาเลยบ่ นี่ว่าไปเบิ่งอยู่เนาะ
ได้เบิ่งอยู่เนาะ
อันยังซอยบ่
ตัวอิหยังนี่
อิหยังนี่
ตัวต่อ
โต
ตัวต่อ มันสุกแล้วบ่นี่
ยัง
ยัง
อุ้ยมันยังดีอยู่
แล้วก็แกะ
เขาเฮ็ดหยังกิน
ขัว
ข้าวคั่ว
หนึ่งแซ่บ
คั่วหนึ่งเนาะ กินบ่น้อย
อิหยัง
ช่วงนี้ยามป่าป่าสิได้หลายปลาอิหยังนี่
อิหยังนี่
ปลาปานลูก
ปลาปาน
อ้าวเป็นแนวนี้บ่คุณคิดว่าปลาเป๋าแม่นบ่
อุ้ย
อ๋อ ปานเฮา
<laughs>
อืม
แซ่บแต่ว่า ทอด
อุ้ย
เขาเฮ็ดหยังกินทอดบ่
ทอด บ่มีอันนั้นนะบ่มีกากนะ
มันมีกะ
โอ้
ปลาบ่มีกาก
ดื้อ <laughs>
เออเนาะ
ทอดแซ่บ
มันถอดเนาะถอดแสบค่ะว่ะ
ยาแล้วป่ะ
อืม
เป็นยา กระปูนี่หลายๆเห็นบ่ได้ก็เห็น
อืม
อันเรียกกระปูไปเรื่อยๆด้านหา
ข้าวโพด
เอ
เบิดเลยบ่มีแล้วนี่ลำ ใช่ นี่มันเฮ็ดอันนั้น
ไปนั่งฟัง
เฮ็ดนางฟ้า
แม่แล้ว
ดอกบัว
บ่มาจำน้ำกัน เพิ่นกินบักบัวเพิ่นบ่มาจำ
อืม
เอาเลยเอาก่อน อยู่เบื้องใดว่าเฮ็ด
เบิ่ง อ้าเฮ็ดผักอันนี้จะเป็นงะ เมื่อวานนี้ซื้อมา ตัวยัง หนู
อืม
อืม นี่ซื้อผักอีขู่ดำ มาเท่าไรนี่
ปิดก่อน
มันสิเอาบ่
เอาก็เอาแต่ว่าสิ
สิปิดคลิปอยู่นี่ล่ะ
บ่มีเห็ดปวกสั่นทุกคนเอ้ยได้แต่มะลิงตุงติงแล้วก็นั่น
ในสดิน
<laughs> แล้วก็สิซื้อพวกบักนัดเมื่อหาจนเมื่อยเลาะเบิดตลาดแล้วบ่เห็นเห็ดปวกซ้ำ
เพราะว่ามัน
เพราะว่ามันบ่ทันได้ออกเพราะว่าฝนมันบ่ตกเนาะช่วงนี้อู้ มันฮ้อน ย่างจนฮ้อนทุกคนเอ้ย
ฝนตกอีกผู้ที่ออก
เดี๋ยวเอาใส่บ่รถไว้สิออกเมื่อแล้วทุกคน เพราะว่ามันก็สิแบบ สิค่ำละฝ่ามือหนึ่งเขา
เป็นคนดีเกิน
<laughs> ก็มีว่าส่ำนี้เนาะทุกคนในวันน้องหน่อยพาเบิงมาเบิงตลาดหลัก14เนาะก็มีประมาณนี้สัตว์ป่าอิหยังก็บ่ค่อยหลายเดี๋ยวนี้หรือว่าเขาสั่งห้ามบ่หรือว่าแนวใดเอ้าสิไปไสย่างไปไสก็บ่ฮู้ส่ำนี้เนาะทุกคนขอบใจทุกคนที่ว่ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะบ๊ายบาย